สวัสดีค่ะ วันนี้ทำไมท่านถึงเลือกมาสวดมนต์ข้ามปีที่วัดสังเวชคะ
อ๋อก็ว่าบ้านผมอยู่หน้าวัดนี่เองผมก็เลยมา ก็เป็นเรื่อง ทุกเรื่องทุกครั้งเวลามีงานอะไรที่วัดผมก็จะเข้ามาร่วมด้วย
โดยส่วนตัวแล้ว มีความ ผูกพันกับท่านเจ้าคุณใช่ไหมคะ
ผมผูกพันกับวัดสังเวชรวมทั้งท่านเจ้าคุณมา ตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายแล้ววัดนี้ก็เหมือนเป็นวัดที่ บรรพบุรุษเราทำบุญ กับวัดมาแสนนาน
บรรยากาศของวัดสังเวชเนี่ย ท่านมีความรู้สึกยังไงคะสถานที่ความสวยงามความมีระเบียบ
ก็ วัดนี้เป็นวัดเดียวที่ พระ สงฆ์เนี่ยเวลากลับจากบิณฑบาตก็จะ เอาจีวรออกแล้วก็มาร่วมกันกวาดลานวัดทำความสะอาดวัด ทำมาเป็นประจำเป็นเรื่องปกติของวัดเนี่ยที่พระสงฆ์เนี่ย ร่วมกันทำความสะอาด ทุกอย่างในวัดเนี่ยพระสงฆ์ทำไม่มีใครมาทำพระสงฆ์ในวัดร่วมกันทำด้วยความผูกพัน ด้วยความรักความสามัคคีของพระ ทำให้วัดวารามสะอาดสะอ้านอยู่จนทุกวันนี้ทำมา เป็นประเพณีปฏิบัติของวัดสังเวชมานานมาก
ขอบคุณอย่างยิ่งค่ะ